สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระสมเด็จ พิมพ์เก้าชั้น พระยุคปลายนะครับ พระผ่านการลงรักปิดทองเนื้อขาว พิมพ์คมชัดมากครับ พระยุคสมเด็จโตนะครับ ไม่ใช่พระยุคหลัง เรามองแบบนี้อาจจะไม่เห็นรักเห็นทอง แล้วเราจะขยายให้ดูนะครับ พิมพ์ชัดคมชัด นี่ครับ พระแท้พิมพ์ต้องคมแบบนี้ นี่ครับดู ประกัน เรียวคม ทั้งสองด้าน ฐานคม ปลายแหลม สวยงามมากครับชัดเจน ขอบข้าง เป็นการตัดมือนะครับ ตัดโบราณ นี่ครับขอบข้าง นี่รอย รอยตัด ตอกตัดหรืออะไรตัดเราก็ไม่ทราบนะครับแต่เป็นรอยตัด ครับ เป็นรอยตัดชัดเจนนะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นแอ่งนิดๆนะครับ ยุบ ตรงกลางยุบธรรมชาติครับ กลางจะยุบ มีรอยบิ่นให้เราดูเนื้อด้วยครับ เราจะชมเนื้อที่มีรอยบิ่น เดี๋ยวเราก็ชมกัน ว่ามีมวลสารไหม มีมวลสารอะไรบ้าง ตามหลักของพระสมเด็จวัดระฆังที่สมเด็จพระจารย์โตสร้าง วิธีการสร้างก็คือลงรักปิดทองนะครับ ต้องมีรักมีทอง ซึ่งจะเป็นพระสมัยใหม่รักทองก็จะอยู่เยอะ อย่างเช่นกูเพดานโบสถ์เห็นบ่ครับ พระยุคหลัง รักทองอยู่เต็มองค์ สวยงามครับ สวยงาม ครับ เดี๋ยวเราไปชมเนื้อกันครับ
มาชมเนื้อกันครับ นี่ครับ มีรอยกระเทาะหลุดลอกล่อนให้เราเห็นนะครับ นี่เนื้อใน นี่นะครับ ที่มันมันวาวๆแล้วกันไซเพิ่งเกิดขึ้นนะครับนี่ ใช้นี่คือที่ผมเปิดไฟนะครับนี่มันมันวาว ที่ด้านมุมฐานนะครับ ทางซ้ายและขวานะครับนี่เป็นคลื่น การกดพิมพ์ ของพระองค์นี้ตรงกลางนูนมากครับนี่ ฐานตรงกลางนูนมาก เวลากดพิมพ์ปุ๊บเนื้อ พระไหลออกด้านข้าง ทางซ้ายและขวานะครับนี่ จะเห็นเหมือนกันเลยครับทางซ้ายและขวานี่ครับ ไหลออก นี่ครับ ไหลออกซ้ายและขวา เนื่องจากตรงกลางนูนมาก แล้วก็ ดิ้นออกข้าง ไม่ทำให้เกิดเป็นคลื่นนี้ ซ้ายและขวา นี่ชัดเจนนะครับนี่ คลื่นชัดเจนเลย ครับด้านนี้ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ฐานพระตรงกลางนูนมากคมมาก ไปต่อบินอันนี้มวลสารครับชมมวลสารครับ ตรงหัวเขามีมีบ่อน้ำตา มีเม็ดแดงเม็ดส้มเม็ดดำ เขาด้านนี้มี พระแพง เม็ดแดงเม็ดดำ ที่ ระดับหนึ่ง เม็ดมวลสาร บ่อน้ำตานี่ครับมีผง ทองคำเปลวนะครับที่อยู่ในบ่อน้ำตามันมันนี่ครับ มีการลงรักปิดทองครับ เราไปดูรักกันนะครับ ให้เห็นนะครับรัก นี่ครับรัก รักที่หลุดล่อนไปแต่ก็ยังมีหลงเหลือ ไปทองคำครับ สวยมากครับ รักยังมีอยู่นะครับนี่ ไว้ทองคำ จะเม็ดใหญ่ครับ ทองคำเปลวนะครับ ทองเปลวจะละเอียดนี่ ผงระบายทองคำจะใหญ่ มวลสารเยอะนะครับ นี่รัก เป็นรักแดงนะครับ มีผงระบายเงินด้วยนะครับ จะเป็นหายไปดูมวลสารครับ นี่ครับ ไม้นะครับนี่ไม้ ไม้มงคลนะครับ ครับน้ำตา นี่มวลสาร มวลสารชัดเจนมากครับ ขยายไปเห็นรอยปูนเลยครับนี่ เนื้อผ้าปิ้นออกข้างนะครับไหลออกข้างทั้งซ้ายทั้งขวาเวลากด จากตรงกลางออกไปด้านข้าง นี่ครับผงตะไบทอง ผงทองคำเปลวครับเปลวไม่ได้ตะไบทอง เดี๋ยวครับขึ้นไซครับ เกิดใหม่ใสๆครับขาวมัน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 แบบวาวๆเลยครับ แคลไซต์ที่เกิดใหม่ นี่ครับผง ทองคำเปลว ไม่ต้องไฟส่องนะครับเห็นชัดเลย บางองค์ต้องใช้ไฟส่องจะเห็นนี่ครับ นี่ผงทองคำเปลว พระที่ผ่านการลงรักปิดทอง ต้องมีทองคำเปลวนี่นี่ นี่ไม่ใช่ละเอียดละเอียดนะครับ ดูครับแคลไซต์ที่เกิดใหม่จับไว้ นี่ครับ เซียนเรียกบ่อน้ำตาบ่อน้ำตาครับนี่ นี่ครับ ถ้าเป็นกล้อง สิบเอ็กซ์ มองไม่เห็นนะครับ เห็นไหมครับนี่ ผงทองคำเปลว ครับก็ ขอบคุณ ที่รับชมสวัสดีครับ